สวัสดีครับนะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับสำหรับการอบรมออนไลน์นะครับเริ่มต้นนะครับ ที่ผมได้ลง รูปไปนะครับในไลน์กลุ่มนะครับ ผมลงรูปตัวนี้ไปนะครับ บอกว่าชุดตัวอย่างรูปทรงขนาดใหญ่ 12 ชิ้นเนี่ย นะครับ เราสามารถที่จะเรียนรู้ STEM ได้หรือเปล่านะครับ ผมก็จะเอาตัวนี้มาขยายความนะครับ มาดูซิว่ามันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ เป็นรูปทรง 12 ชิ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็น Calliper นะครับก่อนที่เราจะมาเริ่มตัวนี้เนี่ยนะครับ ขอเท้าความไปนิดนึงนะครับ เริ่มตั้งแต่ในระดับอนุบาลขึ้นมาเลยนะครับเขาก็จะให้ ลากเส้นตรงแบบนี้นะครับ ลากเส้นตรงแบบนี้อาจจะเป็นการลากเส้นตามเส้นปะ นะครับ ลากเส้นตรงลากเส้นทะแยง หรือจะเป็น วงกลมก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีการเปรียบเทียบว่าเส้นตัวเนี้ยเส้นตัวไหนยาวกว่า เส้นตัวไหนสั้นกว่า จะเรียนอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้พอเด็กโตขึ้นมานะครับ มันก็จะมีอีกเส้นหนึ่งนะครับ อีกเส้นหนึ่งแบบนี้นะครับ เมื่อเส้นสองเส้นมาทำมุมกันแบบนี้มาประกบกันแบบนี้มันก็จะเกิดสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะเกิดมุมนะครับ มันก็จะเกิดมุมขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้เด็กจะเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับเส้นสองเส้นมาประกบกันนะครับ เด็กก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องมุมนะครับ มันก็จะมีมุมแหลม นะครับ มุมฉาก มุมตรง มุมป้าน แล้วก็มุมกลับ นะครับ ทีนี้ เด็กโตขึ้นมาอีกในระดับหนึ่งนะครับเขาก็จะลากอีกเส้นหนึ่งนะครับ เป็นเส้นที่สาม นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เป็นเส้นที่สาม เป็นเส้นที่พอเป็นเส้นที่สามแล้วเนี่ย เด็กจะเรียนรู้อะไรนะครับ ก็คือเรียนรู้เกี่ยวกับพื้นที่นะครับ พื้นที่ตรงนี้ มันมีกี่ตารางเซนติเมตร ตารางเมตรนะครับ ก็เหมือนกับเรามีที่ดินกี่ไร่กี่งานอะไรแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าพื้นที่ นะครับ พอ เด็กโตขึ้นมาอีกนะครับ ก็จะลากนะครับ เขาก็จะลากเส้นขึ้นมานะครับ ก็จะลากเส้นขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ คอยดูนะ ผมก็ไม่ถนัดวาดรูปปึ๊บ คนนี้ อันนี้เขาก็เรียกว่าเป็นรูปทรงแล้วนะครับเป็นรูปทรงสามมิตินะครับมันก็จะเหมือนในตัวเนี้ยที่เราวางอยู่นะครับก็เรียกว่ารูปทรงสามมิติ แบบนี้นะครับทีนี้ในรูปทรงสามมิติเนี่ย เด็กจะเรียนรู้อะไรได้บ้างนะครับ ก็คือ หนึ่งก็คือภาคตัด นะครับ คือภาคตัดก็หมายความว่าเราเอามีดเนี่ย ไปผ่านะครับผ่ารูปทรงต่างๆออกเนี่ย นะครับแล้วดูรอยผ่าตรงนั้นน่ะ มันจะได้รูปร่างอะไร นะครับยกตัวอย่างตัวนี้นะครับ ถ้าเราเอามีดผ่านะครับ ผ่าปุ๊บเรามองด้านข้างเนี่ยตัวนี้มันก็จะได้สามเหลี่ยม ถูกต้องไหมครับ ตรงนี้ถ้าเราเอามีดมาผ่าตรงนี้ปุ๊บเนี่ย แล้วก็ดูที่รอยผ่าอันนี้มันก็จะได้ วงกลมอันนี้เขาเรียกว่า ภาคตัดนะครับ ต่อมา ก็คือเรียนรู้เกี่ยวกับพื้นผิว นะครับพื้นที่ผิว นะครับ คือพื้นที่ผิวเนี่ยมันมีกี่ตารางเซนติเมตรก็หมายความว่าเวลาเราเอาสีมาทา นะครับ เหมือนเราไปรับจ้างทาสีนะครับถ้าเรา ทาสีฟ้า ในลูกบาศก์เนี่ยเป็นแท่งน้ำก็ได้ครับ เราต้อง ทาไปกี่ตาราง เมตรกี่ตารางเซนติเมตรอันนี้เขาเรียกว่า พื้นผิวนะครับต่อมานะครับอันสุดท้ายก็คือ ความจุปริมาตรนะครับ ถ้าตัวนี้เป็นแท่งน้ำนะครับ ถ้าเราเติมน้ำฝนใส่ลงไปเนี่ย มันจะมีความจุเท่าไหร่ นะครับ มันจะมีความจุเท่าไหร่อันนี้เขาเรียกว่าปริมาตรนะครับ วิธี ที่เราจะ ทราบว่า เมื่อเราใส่น้ำลงไปเนี่ยมันจะมีความจุเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะมีอยู่สองแบบนะครับ แบบแรกก็คือสูตรเลยนะครับ นี่ครับสูตรตามนี้ นะครับเห็นไหมครับ นี่ครับสูตรตามนี้เขาก็จะบอกว่า ถ้าเป็นทรงกระบอกเนี่ยจะมีสูตรในการคำนวณยังไงนะครับถ้าเป็น ลูกบาศก์เนี่ยจะมีสูตรคำนวณยังไงถ้าเป็นทรงกลมจะเป็นยังไงถ้าเป็นกรวยเนี่ยจะมีสูตรคำนวณยังไงนะครับ อันนี้ก็คือเราต้องจำสูตรนะครับอีกวิธีหนึ่งนะครับอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือ หลักการของอะคิมิดีสนะครับ หลักการของอาร์คิมิดีสเนี่ยก็คือว่านะครับให้คุณครูเนี่ย ไปหาขวดน้ำอัดลมนะครับขนาดประมาณ2 ลิตร 2.5 ลิตรนะครับ เราก็เอามาตัดนะครับแล้วก็จะมี หลอดกาแฟเสียบลงไปด้านข้าง นะครับแล้วก็ใส่น้ำให้เต็ม นะครับแล้วก็เราก็จะจุ่มไอ้ตัวเนี้ยลงไปในน้ำนะครับ น้ำมันก็จะล้นออกมาผ่านหลอดกาแฟ แล้วก็เราก็มาวัดปริมาตรน้ำที่มันล้นออกมานะครับว่ามันมีปริมาตรเท่าไหร่ เราก็จะรู้ความจุ ของ รูปทรงนั้นๆนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสาธิตด้วยนะครับแต่ผมได้เตรียมการมาแล้วนะครับตัวนี้เขาเรียกว่าถ้วยยูเรกานะครับถ้วยยูเรกา นะครับก็คือเราได้หลักการตรงนี้มาจากอาร์คิมิดีสนะครับที่เขาไปนั่งลงในอ่างอาบน้ำ นะครับพอเขาจุ่มตัวลงไปในอ่างอาบน้ำเพราะว่าน้ำมันล้นออกมานะครับ ก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับโอเค นะครับเดี๋ยว ผมจะลองมาคำนวณ เอาตัวนี้ก่อนง่ายๆนะครับ คำนวณง่ายๆนะครับ หลักการก็คือว่า นะครับ พื้นที่ฐานนะครับพื้นที่ฐานตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าพื้นที่ฐาน คูณสูงนะครับ นี่คือตัวนี้นะครับ ลองดูนะครับว่าผมจะได้คำนวณได้ยังไงนะครับวิธีที่เราจะวัดนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้เรียกว่าคาลิเปอร์นะครับ และผมจะลองวัดนะครับว่ามันมี อันนี้วัดได้เท่าไหร่เลย นะครับเราดูตัวเลขตรงนี้นะครับ คือมันจะได้6นะครับ แล้วความตรงนี้เองมันจะได้เท่าไหร่เลยความกว้างของยาวตรงนี้ อันนี้ก็ได้6เหมือนกันวัดความสูง เอาวัดความสูงดูโอ้ตัวนี้ได้8นะครับได้8นะครับ แล้วทีนี้เรามาดูนะครับ เรามาดูสูตร เขาบอกว่าปริมาตร นะครับ ปริมาตรนะครับผมใช้ตัว V นะครับ ปริมาตรคือวอลลุ่มนะครับก็จะใช้ตัว V กันทั้งหมดนะครับ ก็เท่ากับ นะครับเท่ากับกว้างนะครับกว้าง คูณยาว นะครับ คูณ สูง กว้างคูณยาวคูณสูงเรามาดูเมื่อกี้ผมวัดได้อะไรนะครับ เมื่อกี้ผมวัดจากนี้มานี้ เขาเรียกว่า อันนี้ก็ได้6นะครับ อันนี้6นะครับสูง ก็ได้8นะครับซม นะครับลองดูครับ36คูณ8เท่ากับ288นะครับ เท่ากับ288นะครับ ซม นะครับ รบสมนะครับแปลว่ารบสมนะครับลูกบาศก์เซนติเมตร อันนี้ก็คือมันจะมีความจุ288ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ ทีนี้เราลองมาใช้หลักการของอาร์คิมิดีสดูนะครับว่ามันจะได้288ตามหลักการของอาร์คิมิดีสพูดหรือเปล่านะครับผมก็จะเติมน้ำลงไปแบบนี้นะครับ เติมน้ำลงไปในถ้วยยูเรกานะครับลองดู นะครับลองแล้วก็ กระบอกตวงมาลองวัดดู นะครับเราลองดูนะครับ โอเค นะครับได้ประมาณนี้นะครับ ลองดูนะครับเราเห็นว่ามันจะได้288นะครับ288อันนี้ก็คือมันก็จะเป็นการพิสูจน์ว่านะครับสูตรคำนวณนะครับไม่ว่าเราจะใช้หลักการของอาร์คิมิดีสนะครับหรือว่าการคำนวณโดยใช้ หลักการทางคณิตศาสตร์เนี่ยมันก็จะให้ผลตรงกัน นะครับ และเรามาดูอื่นๆนะครับทรงกลวยนะครับ ทรงกลวยนี่คือตัวนี้ นะครับทรงกลวยนะครับ สูตรบอกว่าไงนะครับสูตรบอกว่าไงนะครับ สูตรเขาบอกว่านะครับ v เท่ากับ1/3นะครับ คูณ พื้นที่ฐานนะครับ พื้นที่ฐานแล้วก็คูณ สูงนะครับพื้นที่ฐานคูณสูง นะครับ คือหมายความว่านะครับ ไอ้วงกลมเนี่ยมันมี พื้นที่เท่าไหร่นะครับตรงนี้นะครับพื้นที่ฐานนะครับแล้วก็สูงก็คือตรงนี้ นะครับสูงตรงนี้นะครับ เรามาดูพื้นที่ฐานนะครับ พื้นที่ฐานเนี่ยมันมีสูตรว่าอะไรนะครับ นี่นะครับ ก็คือ1/3คูณพาย r กำลังสองคูณสูงก็คือให้ h ไปนะครับ ได้แบบนี้นะครับทีนี้ เรามาดูนะครับ เรามาดูเราจะวัด r นะครับ r ก็คือเป็นรัศมีนะครับ จากจุดศูนย์กลางตรงนี้มาหาขอบเนี่ยนะครับ เราจะวัด เส้นผ่าศูนย์กลางทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันจะได้อยู่ที่8นะครับ นั่นก็หมายความว่า r เนี่ยมันก็เท่ากับ4 1นะครับส่วน3คูณ พายแล้วก็4ยกกำลังสองนะครับ คูณ สูง เรามาดูสูงเท่าไหร่นะครับสูง สูงก็8สูงก็8นะครับ แล้วเรามาได้คำตอบที่ว่า ถ้าเราเติมน้ำลงไปใน กรวยตรงนี้ มันจะบรรจุน้ำได้กี่ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ คำนวณนะครับมันจะได้อยู่ที่134นะครับ134นะครับ ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ ลูกบาศก์เซนติเมตร นะครับทีนี้เรามา ดูตามหลักการของอาร์คิมิดีสนะครับว่ามันจะได้ตามนี้หรือเปล่านะครับ เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับกระบอกตวง รองไว้นะครับ แล้วก็ จุ่มกรวยลงไป นะครับ โอเค นะครับก็คือเกือบ134นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาเรามอง กระบอกไก่กระบอกตวงเนี่ยให้เรามองในระดับของคลื่นนะมันจะมีโค้งๆอยู่นะครับให้เรามองจุดต่ำสุดที่มันโค้งนะครับมันก็จะได้ใกล้เคียงกับตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการเรียนรู้เกี่ยวกับ ชุดนะครับ รูปทรง12ชิ้นนะครับซึ่งเราก็จะพยายาม พูดคุยนะครับเกี่ยวกับ เราก็จะนำศาสตร์ทางด้านวิทยาศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับมันก็จะ ทำให้ชุดตัวนี้ เป็นสเต็มขึ้นมาได้นะครับ ต่อไปนะครับคือชุดนี้นะครับ ก็คือคานหาความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตรและน้ำหนักนะครับ ถ้าเราดึงออกมาจากกล่องนะครับ ชุดนี้มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มันก็จะมีตัวนี้จะเป็นตะกร้าสองข้างนะครับ ให้เราวางบนพื้นนะครับแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเอาตะกร้าทั้งสองข้างเนี่ยวางคนละข้างแบบนี้นะครับ วางคนละข้างแบบนี้ นะครับ เสร็จแล้วเราก็ปรับความสมดุลนะครับว่า มันหนักไปด้านไหนนะครับ โดยจะมีปุ่มสีเหลืองๆตรงนี้นะครับ เป็นตัวปรับนะครับ ปรับให้คานมันเท่ากันนะครับ มันสามารถที่จะปรับได้นะครับคาน นะครับ ปรับได้นะครับ สามารถที่จะปรับได้นะครับ สามารถที่จะปรับได้ นะครับ โอเคนะครับ แล้วชุดนี้ เราสามารถจะเรียนรู้อะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ส่วนประกอบว่าเราจะมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนี่เลยครับ ตัวนี้นะครับคานหาความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตรและน้ำหนักนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ น้ำเปล่านะครับ แล้วก็กระบอกตวง นะครับ แล้วก็อันนี้คือจาน นะครับ ทีนี้ ตัวนี้เราจะเรียนรู้อะไรได้บ้าง เราจะเรียนรู้ยังไงนะครับ เราจะมีวิธีการให้เด็กสนใจได้ยังไงนะครับ มันก็จะมี2หลักการนะครับ หลักการแรกเนี่ยก็คือว่า เราก็ถามเด็กไปนะครับว่า ถ้าเรามีสิ่งของสิ่งหนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างเช่นกล่องนี้ ถามเด็กนักเรียนไปว่าถ้าเราอยากรู้น้ำหนักเนี่ย เราจะทำยังไงนะครับ โดยที่ไม่มีเครื่องชั่ง เราจะทำยังไงนะครับ ก็ให้เด็กหาวิธีมานะครับ ว่าเด็กจะตอบว่ายังไงนะครับ หรือวิธีที่สองนะครับ คุณครูไม่มีเครื่องชั่งนะครับ แต่มีเครื่องตัวนี้นะครับ แล้วทำให้เด็กดูนะครับ เราก็ทำนายได้ว่า ตัวนี้หนักเท่าไหร่นะครับ โดยการพิสูจน์ให้เด็กดูนะครับ โดยมีเครื่องชั่งจริงนะครับ แบบนี้นะครับ เด็กก็จะงงแล้วว่าเฮ้ยคุณครูรู้ได้ไงในเมื่อคุณครูไม่มีเครื่องชั่ง นะครับ อันนี้คือสองแบบนะเด็กเขาก็จะสนใจในการที่จะเรียนรู้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่าไอ้ตัวนี้มันหนักเท่าไหร่นะครับ ทีนี้วิธีที่เราจะหา ว่ามันหนักเท่าไหร่เนี่ยนะครับ ให้เรา เอาสิ่งที่ต้องการ หาน้ำหนักเนี่ยใส่ลงไปใน ด้านหนึ่งนะครับ เป็นด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ด้านไหนก็ได้นะครับ ด้านไหนก็ได้นะครับ นะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งเนี่ย เราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปนะครับ ใส่น้ำเปล่าแบบนี้นะครับ สงสัยว่า <laughs> ชุดนี้ต้องตัดแล้วแหละ นะครับ เราเห็นว่านะครับ เมื่อเราเอาสิ่งที่เราต้องการหาน้ำหนักเนี่ยวางลงเนี่ย เราเห็นว่า ฝั่งนี้มันจะหนักกว่านะครับ เสร็จแล้วเราจะใส่น้ำลงไปในฝั่งนี้ นะครับ ให้มันสมดุลกันนะครับ อันนี้ผมใส่ลงไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับ มันยังไม่สมดุล เราก็ใส่ต่อลงไปได้อีกนะครับ ผมคิดว่าน่าจะสมดุลกันแล้วนะครับสมดุลยังครับ ผมคิดว่าน่าจะสมดุลกันแล้วนะครับ ทีนี้ ผมก็จะสามารถที่จะทำนายได้เลยนะครับว่าไอ้ตัวนี้มันหนักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำนายดูนะครับว่ามันหนักเท่าไหร่ นะครับ ผมว่ามันน่าจะหนักอยู่ที่350นะครับ350กรัมนะครับ เอ๊ะมันจะเป็นจริงหรือเปล่านะครับ วันนี้เราก็จะมีเครื่องชั่งมาด้วยนะครับ350กรัม ลองดู ลองดูครับมันจะหนัก350กรัมจริงหรือเปล่า นะครับ ลองดูครับ นี่ครับมันก็จะได้350กรัมนะครับเกือบ350กรัมก็คือประมาณเท่ากันประมาณเท่านี้นะครับ เห็นไหมครับว่า เราสามารถที่จะ หาน้ำหนัก สิ่งของได้นะครับ โดยที่ไม่มีเครื่องชั่งนะครับ ทีนี้ เราก็จะมาพิสูจน์กันนะครับว่าเอ๊ะทำไม นะครับ แค่เราเติมน้ำลงไปตรงนี้ เราก็ทราบน้ำหนัก นะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เรามาดูกันนะครับ ตรงนี้นะครับ น้ำหนักนะครับ น้ำหนัก ฝั่งซ้ายนะครับ เท่ากับน้ำหนักฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวานะครับ เมื่อมันสมดุลกันเนี่ยเมื่อผมใส่น้ำลงไปเนี่ยสิ่งที่เราสังเกตมันคือว่าน้ำหนักฝั่งซ้ายเนี่ยมันเท่ากับน้ำหนักฝั่งขวานะครับ มันสมดุลกัน นะครับ มันสมดุลกัน แบบนี้นะครับ ทีนี้ผมใส่น้ำฝั่งไหนนะครับเมื่อกี้ผมใส่น้ำฝั่งนี้ใช่ไหม ทีนี้ผมใส่น้ำฝั่งนี้นั่นก็หมายความว่า น้ำหนักเนี่ย มันมีสูตรบอกว่าความหนาแน่นคูณปริมาตรนะครับ ความหนาแน่น นะครับตามหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาให้เป็นแกนตัว D นะครับ D คูณปริมาตรนะครับ คูณปริมาตรนะครับ ทีนี้น้ำน่ะมันจะมีคุณสมบัติที่แตกต่างจากสิ่งอื่นๆนะครับนั่นก็คือ มันจะมีความหนาแน่นเป็นหนึ่ง นะครับมีความหนาแน่นเป็นหนึ่ง นะครับเมื่อกี้ผมเติมน้ำลงไปเนี่ย ผม อ่านปริมาตรที่เติมน้ำลงไปเนี่ยมันจะได้350นะครับ เพราะฉะนั้น1คูณ350เนี่ยมันก็จะกับ350นะครับเพราะฉะนั้นน้ำหนักไอ้ฝั่งขวานะครับมันก็ต้องหนัก350ด้วย นะครับอันนี้คือเราต้องใช้น้ำเท่านั้นนะครับ ทีนี้ทำไมต้องใช้น้ำนะครับเพราะว่าน้ำมันเป็นสิ่งที่หาง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำประปาน้ำดื่มน้ำร้อนน้ำเย็นนะครับน้ำคลอง น้ำบาดาลคือมันสามารถที่จะใช้สูตรตัวนี้ได้หมดเลยนะครับทีนี้ ผมมีวิธีการทดลองอีกนะครับ ผมมี นี่ครับ คือแอลกอฮอล์นะครับมันไม่ใช่น้ำแล้วลองดูนะครับว่า มันจะ เป็นเหมือนกับที่ เป็นเหมือนกับน้ำไหมนะครับลองดูนะครับ ลองดู วางสองข้าง นะครับวางสองข้าง วางสองข้างนะครับ สิ่งของที่ต้องการวัด ตัวนี้ นี่นะครับ นี่คือแอลกอฮอล์ ผมก็จะใส่แอลกอฮอล์ลงไปในนี้นะครับ อีกนิดนึง ได้ไหมครับโอเคน่าจะได้แล้วนะครับ นะครับพอผมเติมแอลกอฮอล์ลงไปเนี่ยนะครับ ผมก็จะมาดูตรงนี้นะครับ มันหนักมันได้อยู่ที่ประมาณ400นะครับได้ประมาณ420 440นะครับได้ประมาณ440ได้ประมาณ440นะครับ แต่ว่าแอลกอฮอล์เนี่ย มันไม่ได้เป็นหนึ่งนะครับความหนาแน่น ผมเอา435นะครับ ได้435ลองดูนะครับทีเนี้ย เราก็จำไม่ได้หรอกว่าแอลกอฮอล์นี่มันมีความหนาแน่นเท่าไหร่ นะครับ นี่ครับมันก็จะมีสูตรบอกเหมือนกันนะครับ แล้วเราก็จะบอกเลยว่าเอทานอลนะครับมีความหนาแน่นเท่าไหร่เบนซินมีความหนาแน่นเท่าไหร่น้ำอันนี้คือน้ำนะครับความหนาแน่น ทีนี้แอลกอฮอล์เนี่ยมันจะได้อยู่ที่ 0.81 นะครับ แล้วก็เอา ตรงนี้นะครับเป็น 0.81 นะครับคูณกันแล้วมันจะได้เท่าไหร่ นะครับ ลองดู เดี๋ยวผมจะคำนวณนะครับว่ามันได้เท่าไหร่ 0.81 คูณ 435 นะครับเท่ากับ352นะครับ352นะครับ เห็นไหมว่ามันจะมีการใกล้เคียงกันนะครับมันก็จะได้350 351 352นะครับมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับนั่นก็หมายความว่าไอ้ตัวนี้มันก็จะหนักอยู่ที่351 352นะครับอันนี้เราเห็นว่ามันใกล้เคียงกัน นะครับ ทีนี้ เวลาเราเติมของเหลวอะไรลงไปก็แล้วแต่เนี่ย เราต้องทราบความหนาแน่น ของของเหลวนั้นนะครับ อย่าง น้ำนี่ก็เป็นหนึ่งนะครับ เราดูปริมาตรที่เติมลงไปเท่าไหร่นะครับ แอลกอฮอล์นะครับมีความหนาแน่นเป็น 0.81 นะครับ แล้วก็คูณด้วยปริมาณที่เติมลงไป เป็นเท่าไหร่นะครับ คือมันก็จะได้ 350 310 352นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับความ error ตรงนี้มันก็ขึ้นอยู่กับการมองนะครับ การที่ผมมองต่ำไปสูงไปอะไรแบบนี้นะครับ แต่หลักการก็จะเป็นหลักการในลักษณะนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับการอบรมออนไลน์นะครับ ประจำเดือนกุมภาพันธ์นะครับสำหรับเซลล์ต่างจังหวัดนะครับ ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ